ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง pad horostarot นะครับ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินครอบครัวความรักสุขภาพโชคลาภนั้นจะเป็นอย่างไรกันสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายน เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมแบบกว้างๆนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่านก็ได้ แต่หากใครอยากดูดวงแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับเรามาเริ่มจากการเรียนกันก่อนสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนั้น จะเป็นอย่างไรจะมีทิศทางที่ดีขึ้นไหม ผลการเรียนจะออกมาดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลย มีไพ่หกไม้เท้า มีไพ่ The Lovers และมีไพ่อัศวินถือเหรียญครับ สำหรับชาวราศีกันย์ใครที่กำลังเรียนอยู่หรือศึกษาอยู่บอกเลยว่าผลการเรียนนั้นออกมาได้เป็นอย่างดีแน่นอน ที่ผ่านมาคุณมีความขยันตั้งใจและอดทนที่จะศึกษาหาความรู้มาเป็นอย่างดีทำให้ผลการเรียนของคุณนั้นออกมาดีอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้แน่นอนครับเรามาในเรื่องของการทำงานกันบ้าง ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นใครที่ทำงานประจำอยู่นะฮะจะเป็นอย่างไรทิศทางจะดีไหม มีไพ่ The Judgment มีไพ่ Hangman แล้วก็มีไพ่สองถ้วยครับ การทำงานของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นบอกเลยว่าเหนื่อยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆ บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากเลยบรรยากาศในที่ทำงานบางครั้งก็รู้สึกอึดอัดอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ก็ต้องอดทนทำต่อไปนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ได้หมายความว่าจะมีแต่เรื่องเครียดอย่างเดียวในการทำงาน ก็ถือว่ายังมีโอกาสได้พบสิ่งที่ดีเข้ามาด้วย ผลงานของคุณที่ได้ทำมาในตอนนี้ออกดอกออกผลแน่นอนครับ มีโอกาสปรับขั้นตำแหน่งเพิ่มขึ้นหรือรายได้เพิ่มขึ้นช่วงปลายปีหรือต้นปีนะครับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นเหมาะที่จะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวหรือเปล่านะฮะ มีไพ่ The Justice มีไพ่เด็กถือไม้เท้าและก็มีไพ่แปดเหรียญครับ หากใครที่อยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นสามารถที่จะทำได้ครับ แต่ขอให้คุณมีการวางแผนในการทำธุรกิจ มีความชัดเจนที่จะทำธุรกิจเอาไว้ด้วยนะครับ ยิ่งถ้ามีการวิเคราะห์การตลาดมาก่อนหน้านี้แล้ว ถือว่าจะยิ่งดีในการที่จะลาออกมาในการทำธุรกิจส่วนตัวครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีการวางแผนหรือไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปกับงานประจำในช่วงนี้ก็ขอให้อดทนรอไปอีกสักหน่อยจะดีกว่าครับ เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะยังให้การสนับสนุนและช่วยเหลือเราดีหรือเปล่ามารับชมกันครับ มีไพ่ราชาถือเหรียญ มีไพ่เดอะมูน แล้วก็มีไพ่อัศวินถือไม้เท้าครับ ความเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของเราในองค์กรนั้นก็ถือว่าเอ็นดูตามผลงานตามหน้าที่ของเรานั่นเองครับก็เขาเป็นเจ้านายของเราเขาก็ใช้งานเราอย่างเต็มที่นั่นเอง ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ ไม่ได้มีคะแนนจิตพิศวาสอะไรกับเรามากครับ เขาคือเจ้านายเราคือลูกน้องนี่คือสถานะในปัจจุบันของเรากับเจ้านายครับ ทางด้านเพื่อนร่วมงานจะยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นที่พึ่งพาของเราได้บ้างหรือเปล่า มีใครคิดร้ายกับเราบ้างไหมในสถานที่ทำงานนะฮะ มีไพ่เจ็ดเหรียญ มีไพ่เด็กถือเหรียญ และมีไพ่ The World ครับทางด้านเพื่อนร่วมงานของเรานั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเราได้เป็นอย่างดีครับ แถมยังเป็นที่พึ่งที่พาของเราได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันด้วย ขอแค่เพียงเราเอ่ยปากบอกเขาเท่านั้นครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าในช่วงเวลานั้นเขายุ่งอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ ภาพรวมแล้วในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยทีเดียวครับ สำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นหากใครคิดอยากจะเปลี่ยนงานเหมาะกับการที่จะเปลี่ยนงานหรือเปล่านะครับ มีไพ่สามถ้วยครับ มีไพ่ห้าเหรียญครับ แล้วก็มีไพ่พระสังฆราชครับ สำหรับชาวราศีกันถ้าอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงเดือนกันยายนนั้นไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับ แต่ขอให้ดูในเรื่องของรายได้หรือผลประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานของเรานั้น ว่ามันคุ้มกับเนื้องานที่เราได้รับมาหรือเปล่าดีขึ้นกว่าที่เราทำในปัจจุบันหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่ดีมากกว่าที่เราทำในปัจจุบัน บอกเลยว่าในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีกันอาจยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนงานครับ แต่ถ้ามันดีกว่าสามารถเปลี่ยนได้เลยจัดไปโลด ใครที่กำลังจะสมัครงานหรือรองานอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนั้น ชาวราศีกันจะมีลุ้นกันบ้างไหมนะ มีไพ่ The Chariot มีไพ่สามเหรียญและมีไพ่สี่ไม้เท้าครับใครที่กำลังจะสมัครงานบอกเลยว่าคุณมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ดังนั้นถ้าจะไปสมัครงานหรือไปสัมภาษณ์บอกเลยว่าต้องเตรียมตัวไปให้ดี และที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีความมั่นใจเป็นอย่างมากที่จะสัมภาษณ์หรือไปพูดคุยหรือเจรจาต่อรองกับเขาในการที่จะทำงานนะครับ ส่วนใครที่สัมภาษณ์งานมาแล้วและกำลังรองานอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนั้นชาวราศีกันมีโอกาสจะได้รับข่าวดีเข้ามาครับแต่ก็อาจจะเป็นในช่วงปลายเดือนสักหน่อยและมีการต่อรองในเรื่องของการเงินด้วยครับ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะฮะ มีไพ่เก้าถ้วยครับ มีไพ่ The Death ฮะ และมีไพ่พระราชา The Emperor ในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีกันย์ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวบอกเลยว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียวครับ ถึงแม้จะค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวของเรานั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่บ้าง แต่ก็อยู่ในลักษณะที่ว่าดีแบบประคับประคองไป บางช่วงที่ดีก็ดีแบบใจหายกันเลยทีเดียว แต่บางช่วงที่แย่บอกเลยว่าน้ำตานองหน้ากันเลยทีเดียวครับ ดังนั้นในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีกันย์ใครทำธุรกิจส่วนตัวบอกเลยว่าดีครึ่งเสียครึ่งหรือดีดีร้ายๆนั่นเองครับ ต้องอดทนเอาไว้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะเป็นไปในทิศทางไหนจะดีหรือแย่ลงครับ มีไพ่สองเหรียญครับ มีไพ่เจ็ดดาบครับ แล้วก็มีไพ่ราชินีถือถ้วยครับ ภาพรวมทางด้านการเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นบอกเลยว่าเหนื่อยที่ต้องหาเงิน เหนื่อยที่ต้องหมุน เรียกได้ว่าหมุนกันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตกันเลยทีเดียวครับ ภาระที่มีนั้นค่อนข้างเยอะ บางคนไม่ได้เป็นภาระของตัวเองอย่างเดียวนั่นหมายความว่ายังมีภาระของคนอื่นที่ทำให้เราต้องรับผิดชอบด้วยครับ บางครั้งอยากจะหนีก็หนีไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่กระอักกระอ่วนจิตใจในเรื่องของการหาเงินมากเลยทีเดียวครับ บางครั้งจะหันหน้าไปปรึกษาใครก็คงไม่ได้ครับ และในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีกันย์นั้นเหมาะที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ มีไพ่ราชินีพระจันทร์ มีไพ่สองไม้เท้าครับ แล้วก็มีไพ่ราชินีถือเหรียญครับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนหากอยากมีรายได้เสริมอะไรเพิ่มเติมเข้ามา สามารถที่จะลงทุนทำธุรกิจควบคู่กับงานประจำหรือลงทุนเพิ่มเติมจากที่เราทำอยู่ได้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงบอกเลยว่าดีงามเป็นอย่างมากครับ สามารถสร้างรายได้หาเงินเข้ามาได้เป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียว ใครที่หมุนเงินไม่ทันในช่วงนี้สามารถทำธุรกิจประเภทนี้ได้ครับถ้าเป็นตัวแทนขายและลงทุนน้อยได้ก็ยิ่งดีนะครับ ชาวราศีกันย์จะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาบ้างหรือเปล่า โชคลาภลาภลอยนั้น ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดีไหม มีไพ่หนึ่งเหรียญครับ มีไพ่เก้าเหรียญและมีไพ่แปดถ้วยครับ ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นก็พอมีโชคลาภเข้ามาให้ได้หมุนอยู่นะครับถึงแม้จะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่สามารถทำให้เราหมุนได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ เหมือนจังหวะที่เราจะแย่ก็พอมีโชคลาภเข้ามาทำให้เราได้บรรเทาทุเลาลงครับ โรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไร จะร้ายแรงหรือจะไม่มีหรือจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ มีไพ่ราชินีเอ็มเพรส มีไพ่เจ็ดไม้เท้า และมีไพ่หกถ้วยครับโรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ถือว่าสุขภาพร่างกายของชาวราศีกันย์นั้นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังรักษาสุขภาพร่างกายได้ดีอยู่ครับ ถ้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนก็คงจะหนีไม่พ้นโรคภัยไข้เจ็บพื้นฐานครับ เช่นไข้หวัดหรือท้องเสีย บางครั้งยังอาจหมายถึงโรคภัยเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจากการทำงานครับ เช่นเวียนศีรษะปวดกระบอกตาหรืออาการปวดคอหลังไหล่บ่าเล็กน้อยครับแล้วในเรื่องของอุบัติเหตุชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนั้นจะมีเข้ามาเบียดเบียนบ้างหรือเปล่านะครับมีไพ่ราชาถือดาบมีไพ่ห้าไม้เท้าและมีไพ่สิบถ้วยครับทางด้านอุบัติเหตุของชาวราศีกันนั้นถือว่ายังค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยอยู่ครับอุบัติเหตุร้ายแรงนั้นถือว่ายังไม่ได้มีเกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ขอให้มีสติและระมัดระวังเอาไว้ด้วย ชาวราศีกันถ้าจะมีอุบัติเหตุก็คงจะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยอันเกิดจากความซุ่มซ่ามของตัวเราเองครับ เตะโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวอะไรขีดข่วนอะไรบาดอย่างนี้เป็นต้นครับเรามาในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับคนโสดชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรความรักจะดีไหมจะมีแฟนกับเขาบ้างหรือเปล่าจะได้ลงจากคานไหม มีไพ่หนึ่งดาบมีไพ่ราชินีถือดาบและมีไพ่อัศวินถือดาบครับสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เราพยายามเข้าหาหรือคนที่เราแอบชอบหรือมีคนเข้าหาเราถ้าเราลองเปิดใจดูคนโสดชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนั้นมีโอกาสได้สละโสดมีคนคุยมีแฟนกับเขาสักทีนะครับสำหรับใครที่คุยกันมานานแล้วอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนกันยายนนั้นชาวราศีกันจะมีการขยับขยายดีขึ้นหรือเปล่ามีไพ่หกดาบมีไพ่หนึ่งไม้เท้าและมีไพ่สิบเหรียญครับ ใครที่คุยกันอยู่และอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนอาจต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะครับว่าเขาอาจจะหายไปจากเราเลยก็เป็นได้เราอาจเป็นแค่เพียงหนึ่งในตัวเลือกของเขาหรือเขาเข้ามาแค่เพียงคาดหวังผลประโยชน์จากเราครับถ้าเราเผื่อใจและทำใจเอาไว้ได้แล้วลองเปิดใจเริ่มต้นใหม่น่าจะเป็นทางออกที่ดีกับเราครับเพราะคนใหม่ที่เข้ามาน่าจะดีกว่าและคาดหวังกันถึงเป็นคู่ครองในอนาคตได้กันเลยทีเดียว คนที่เลิกกันไปนานแล้วหรือกำลังมีปัญหากันอยู่ช่วงนี้จะได้กลับมา return หรือเปล่าหรือจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมมีไพ่หกเหรียญมีไพ่ Temperance แล้วก็มีไพ่ Magician ครับ ใครที่เลิกกันไปนานแล้วและต่างคนต่างยังไม่มีใครก็มีโอกาสจะได้ return กลับไปนะครับขอแค่เพียงคุณติดต่อกันไปเท่านั้นถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันอยู่นะครับส่วนคนที่มีปัญหากันจะได้ปรับความเข้าใจจะได้กลับมาคุยดีหรือคืนดีกันได้ในเร็ววันนี้นะครับแต่ก็ต้องลดทิฐิของตัวเองลงไปกันให้มากนะครับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วสถานะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรทิศทางจะดีหรือไม่นะครับ มีไพ่ Hermit ครับมีไพ่เก้าไม้เท้าและมีไพ่ The Fool ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่หรือรักกันอยู่แล้วก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแต่บางครั้งอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือไกลกันหรือไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันมากสักเท่าไหร่ต้องหาเวลาปรับความเข้าใจหรือหาเวลาท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์กันให้ดีขึ้นนะครับถ้าต่างคนต่างอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจบอกเลยว่าปัญหาก็คงไม่มีแต่ถ้าต่างคนต่างเรียกร้องความสัมพันธ์หรือเวลาบอกเลยว่าปัญหาหนักแน่นอนครับ อาจารย์พัดขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันทุกท่านมีแต่สิ่งที่ดีบุคคลที่ดีและการเงินคล่องมือคล่องตัวกันทุกท่านเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดหัวใจกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ